แจ๊สนะคะ เอาไปแต่งซิ่งกระเทนะคะขับเดิมๆก็สวยก็หล่อนะ วันนี้จัดให้นะคะ แจ๊สปี สิบเอ็ด นะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า วี นะคะ เปิดราคาขายที่ สามแสนสองหมื่น บาท ลูกค้าซื้อวันนี้นะ ได้โปรโมชั่นพิเศษพิเศษเพียบเลยนะคะ เอาไปเลยนะคะ โปรช่วยผ่อน หก เดือนนะคะ หกเดือนแรกผ่อนอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาท หลังจากนั้นตลอดสัญญาเพียง หกพันสองร้อย เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นฟรีดาวน์นะ เท่านั้นไม่พอนะคะ เอาจักรยานไฟฟ้าไปอีกหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวเราเอารูปโชว์ให้ดูด้านล่างนะจ๊ะ คันนี้สีส้มนะคะ ตอนออกใหม่โคตรฮิตเลยนะลูกค้านะ ตาไฟเดี๋ยวเราไปขัดให้นะคะ ล้อแม็กเป็นแม็กแต่ง อาร์ พี เอฟ วัน นะลูกค้า คันนี้ไม่สองแสนนะลูกค้าค่ะ ขอคนรับได้นะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้เบาะหนังนะลูกค้านะ ข้างหลังนะคะเบาะพับได้นะ แจ๊สเนี่ยเมื่อก่อนเป็นที่นิยมมากเลยนะ ทุกวันนี้ก็ยังนิยมอยู่บางคนชอบสะสมนะลูกค้านะ ต้องรีบเลยนะคะ ค่ะประตูบรรทุกของได้เยอะด้วยนะจ๊ะ รถไม่มีติดแก๊สมานะคันนี้นะลูกค้า ใครอยากได้ไปเป็นเจ้าของนะคะ แบรนด์หลักรถสวยนะคะ คุณภาพดีนะ ก็ต้องจัดเลยจ้า เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านจ้า